สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผม สวัสดีครับเช้าเช้าวันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วก็เป็นวันที่สิบสองเนาะพรุ่งนี้ก็หยุดแล้ว วันนี้ก็จะน่าจะเป็นวันทำงานวันสุดท้ายนะครับสำหรับหลายคนที่ทำงานบริษัทก็ดีหรือโรงงานก็ดี นะครับ ก็ถนนสายมิตรภาพหรือ ทางเหนือทางใต้ก็น่าจะเต็มแน่นอีกเหมือนเดิมแหละ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะทุกท่านทุกคนเลยนะครับ บุญบารมีหลวงปู่ทิมอิสริโกพ่อพายกุมารแม่บัวแม่ส้มแม่นมทั้งห้า คุ้มครองปกปักรักษาเราท่านนะครับ ทีนะวันนี้มีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบ เอาละเอาละมีอยู่ห้าชุดนะครับในชุดนี้ เคย ลงรายละเอียดแล้วว่าเป็นพระอะไรนะครับเป็นรูปหล่อเป็นพระบูชานะครับรูปเหมือนของหลวงปู่ท่านนะครับหน้าตักน่าจะ น่าจะสามนิ้วมั้ง หรือจะสองนิ้วนะน่าจะสองนิ้วแหละเพราะว่าองค์ใหญ่องค์ใหญ่เขา เขาใหญ่กว่านี้อยู่นี่องค์ใหญ่เนาะ นี่น่าจะสองนิ้วละมั้งผมว่าครับ องค์เล็กๆนี่แหละ ครับเอาไว้ตั้งหน้ารถก็ดีหรือเอาไว้เป็นหิ้งบูชาก็ดีนะครับเดี๋ยวมาแบ่งปันกันให้ผมมีอยู่ในช่วงสงกรานต์พิเศษวันนี้สิบสอง นะสิบสองวันวันเดียววันเดียวหมด มีแค่นี้เนี่ยห้าชุดผมจัดมาให้ห้าชุดเป็นพิเศษสุดเลย นะครับเดี๋ยวจะตกใจเลยนะครับชุดนี้นะ อ่ะ ห้าชุดนะครับ นี่ก็จะได้มงคลชุดนี้เป็นเนื้อว่านจำปาสักนะครับตำราจากสำเร็จรุ่นเลยนะครับ นี่ครับ เขาก็จะมีเนื้อมีโทนของเขาอยู่นะครับความแก่ความเก่า อายุมากๆผ่านกาลเวลาอย่างนี้นะครับแต่ของหลวงปู่ทิมเราก็ตีสองพันห้าร้อยแปด โน่นแล้วประมาณนั้นเลยนะครับประมาณนั้นเลยนะครับ ซึ่งเขาก็จะเริ่มมีตะกรุดตะกรุดก็จะเป็น เท่าที่ดูมันก็จะเป็นตะกรุดที่เป็นทอง ทองทองทองแดงเถื่อนนะแล้วก็จะออกเป็นฝาบาทอันนึงนะครับนี่นะฝาบาท มานี้เลยนะครับ เนาะ ครับก็จะแบ่งปันกันให้เอาไป คุ้มครองเนาะเป็นมงคลกับครอบกับครัวครับรายการที่หนึ่งครับ รายการที่สองครับ เป็นขุนแผนยุคเก่านะครับผมเป็นบล็อกไม้ตะเคียนนะครับบล็อกไม้ตะเคียนสองพันห้าร้อยแปดถึงสิบสอง ครับ งดงามมากนะครับตัวนี้มี มีพลายแน่นอนนะครับ มีพลายแน่นอนแล้วก็ มีบอลหน่อยบอลก็ติดด้วยนะครับแล้วก็ ปั้นมือแกะมือกดมือทุกองค์ ดูนะครับทุกมวลสารนะ นี่ เป็นตะกรุดสองดอกสาลิกานะครับเป็นรอยกดรอยมืออยู่เลยนะครับ ก็เหลือเฉพาะองค์ที่สมบูรณ์สมบูรณ์นะครับนอกนั้นก็จะแจกไปนานนะครับ อันนี้คือคัดไว้นะอันนี้ที่คัดไว้เพราะใครที่ นั่นก็จัดเลยนะครับนี่ครับคัดสวยทุกองค์นะครับ นี่ครับเป็นบล็อกไม้ตะเคียนครับบล็อกไม้มงคลเป็นองค์ที่สองนะครับ นี่นะเป็นรายการที่สองแล้วก็ สีพึ่งหลวงปู่ทิมอิสริโกนะที่แบ่งกันไปอีก เอาเลยนี่ครับ เป็นรายการที่สามครับ แต่ก็อีกอันนึงก็ที่จะให้นะ เอาให้เลยก็จะเป็นเหรียญครับเหรียญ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  กฐิน นะครับเป็นกฐินเป็นงานกฐินของวัดละหารไร่นะครับซึ่งเขาทำทุกปีผมก็ร่วมทุกปีนะ นะหลายหลายท่านอาจจะได้และหลายคนก็อาจจะยังไม่มีนะครับเป็นเหรียญนั่งพานนะครับนี่นะ เหรียญนั่งพานปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเป็นเหรียญนั่งพาน รวยทรัพย์เก้าแสนล้านนะครับของวัดละหารไร่สร้างเขาก็จะทำทุกปีครับแต่ละแต่ละปีก็จะมี มงคลออกมานะครับชุดนี้ก็จะเป็นนั่งพานนะครับเป็นนั่งพานทองแดง แล้วก็ลงยาจีวรเหลืองครับ นี่นะประมาณนี้เลยนะครับ ซูมให้ดู ยังไม่ผ่านการใช้อยู่ในซีนอยู่เลยนะครับนี่นะ หลวงปู่ทิมท่านนะครับ ชุดนี้ชุดนี้ทันนั่นนะครับผมเนี่ยชุดนี้ ทันหลวงพ่อเชยนะครับผม น่าจะทันนะถ้า ดูข้อมูลนี้เขาจะมีโค้ดรันอยู่ตรงนี้นะครับ เกจิ อาจารย์เมตตาอธิษฐานจิต พอสมควรนะครับ เป็นพิธีใหญ่ของปีอยู่แล้วของวัดอยู่แล้วนะครับผมก็ให้ไปอีกหนึ่งเหรียญ นะครับผมเนาะ อีกหนึ่งรายการ นะเอาเลยเอาเลยนะครับ สุดท้ายล็อตสุดท้ายล็อตสุดท้ายสงกรานต์สงกรานต์และก็อีกหนึ่งรายการ อีกหนึ่งรายการนะครับ เป็น ลูกอมครับเป็นลูกอมเดี๋ยวจัดลูกอม เป็นลูกอมเลขสามเด้อ เป็นลูกอมสุดท้ายแล้วนะชุดนี้นะครับผม ผมว่ามันเป็นอันสุดท้ายแล้วผมก็แจกไปสักตอนนี้เริ่มหวงแล้วครับผม เดี๋ยวนะอยู่ที่ไหน นี่เลยนะครับ เป็นลูกอมนี้เลยนะครับ เป็นลูกอมนี่สวยเนื้อจัดๆนี่นะนี่ครับลูกอมเลขสามนี้ครับ นี่ครับอีกหนึ่ง รายการหนึ่งสองสามสี่ห้า สุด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 นะครับน่าสุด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 หลายคนก็คงจะรู้ดีนะครับว่า เออ แต่ละรายการเป็นอย่างไรประมาณไหนเอารีบทักกันเข้ามานะผมมีแค่ห้า ชุดเดี๋ยว ตามนี้ตามนี้ตามนี้เดี๋ยวจะมีไม่แน่หรอกอยู่ใกล้มือผมก็จะหยิบให้เหมือนเดิมครับผม โอเคนะโอเคนะครับผมโอเคนะครับ หรืออาจจะเป็นชุดนี้ก็เป็นได้ นี่ มันเหลืออยู่กี่อันเนี่ยครบชุดไหมเอ่ย มีอยู่สี่ชุดไม่ครบชุดนะครับไม่ครบชุดเดี๋ยว เดี๋ยวหาอะไรอีกสัก องค์หนึ่ง อืมอะไรดีอะไรดีเดี๋ยวก่อนครับ อยู่ใกล้มือเอาเป็นปิดตาก็แล้วกัน เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะ ดูก่อนอยากจะแบ่งปันครับอยากจะแบ่งปันอืม เอาเป็นพิมพ์นางพญาดีกว่า เอาไปเลยเอาไปเลยหรือก่อนเอาเป็นพระ เป็นพระชุดสมเด็จพิมพ์นี้พระ พิมพ์รัศมี โอเคผมให้พิมพ์รัศมีไปอีกหนึ่งองค์ นี่ครับสมเด็จ วัดไผ่ล้อมปีหนึ่งสามหนึ่งสี่ครับอีกหนึ่งองค์ครับ สุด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  เอาสิเอาสิ ให้ไวเลยนะครับผมให้ไวเลยให้ไวเลยนี่เลยนะครับผม ด่วนเลยนะครับมีแค่ห้าชุดนะครับ ตกใจก็แล้วกันนะครับในชุดนี้ ดูนะครับอ่าตามนี้เลยนะครับเป็นรูปหล่อ เหมือนรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะครับเนื้อ เป็นว่านจำปาสักนะครับแล้วก็ อันนี้เป็น สองพันห้าร้อยแปดถึงสิบสองนะครับเป็นบล็อกไม้นะครับ สุดจัดสุดจัดแล้วก็เป็นเหรียญนั่งพานงานกฐินนะครับ สีพึ่งหลวงปู่แล้วก็มีลูกอมหนึ่งลูกแล้วก็ เป็นพระสมเด็จของวัดไผ่ล้อมปีหนึ่งสี่นะครับ นี่ครับหลังแบบนี้นะหนึ่งสามหนึ่งสี่นะครับ ที่สุดแล้วที่สุดแล้วก็จะคัดสวยๆแบบนี้ให้นะครับแต่ว่ามีแค่ห้าชุดนะครับเป็นข่าวดีวันนี้ พูดคุยทักทายกันในวันที่สิบสองเดี๋ยว ในส่วนของสงกรานต์นะครับมีของรางวัลแจกให้แน่นอนนะครับเดี๋ยวติดตามกันแล้วกันครับ ติดตามกันแล้วกันเด้อเดี๋ยวก็จะ จัดพิเศษให้จับสลากหรืออะไรกิจกรรมสนุกๆกันครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับเช้าวันนี้ทักทายกันเดี๋ยวเย็นๆมีพูดคุยกันเรื่องราวของมงคลหลวงปู่ทิมกันต่อครับผม โอเคครับบุญรักษาครับทุกท่านทุกคนครับเดินทางปลอดภัยค้าขายร่ำรวยครับมีความสุขกันทุกท่านทุกคนเด้อสะออนอุดรทีวีครับสวัสดีครับ